แต่ว่าตอนนี้ไปตามเลขก่อนแต่ก่อนไปถึงเลขคุณผู้ชมดิฉันจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องความผูกพัน
อืม <chuckles> อืม
นะคะที่สองกู้ภัยใจพระพี่บินพี่เอกพันธ์เนี่ยมีต่อแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
ค่ะ
หลายคนเอ๊ะ
อืม
เขาผูกพันกันยังไงคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเป็นแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนี่ยแหละค่ะที่แบบว่าทำให้พี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยกลับมายืนในวงการบันเทิงได้
อืม เหรอ
แกเชื่อแบบนั้นค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะเราไม่ได้พูดเองค่ะพี่บินเนี่ยเขาเล่าให้น้องชายเขาฟังพี่ไทยเอกพันธ์ค่ะแล้วทุกครั้งเนี่ยเขาต้องไปทำบุญที่นี่ตลอดค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยพี่ไทยเอกพันธ์ไปนะคะคือพี่บินติดภารกิจไม่ได้ไปค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งพี่ไทยนะคะก็เล่าให้เราฟังนะคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อ12ปีก่อนค่ะตอนนั้นพูดตามตรงเนี่ยพี่บินอยู่ในช่วงขาลง
อืม
เล่นละครเล่นหนังกี่เรื่องก็ไม่ดังค่ะแล้วเผอิญว่าวันหนึ่งได้ไปช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะชาวบ้านก็บอกอ้าวคุณบินถ้าอยากแบบว่าพูดตรงๆอยากดังเนี่ย
ค่ะ
ลองไปไหว้ขอที่ศาลแม่เจ้าแม่ฮันนี่ดูบ้างนะคะตอนนั้นก็ลุยน้ำไปเลย
ค่ะ
อ้อ
ค่ะแล้วก็มีน้ำท่วมใหญ่ค่ะคือตอนที่ไปเนี่ยศาลมันยังเล็กๆอยู่ 10 กว่า
อ
ค่ะ
ปีที่แล้วคุณผู้ชมคือไม่มีธูปไม่มีเทียนค่ะพอถึงศาลเสร็จปุ๊บนะคะพี่บินก็ยกมือขึ้นไหว้ในใจนะคะบอกว่าเนี่ยลูกไม่ได้เตรียมของมาเลยเอามือเปล่ายกขึ้นขอแล้วกันนะคะแต่จู่ๆคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ
า เออ
ค่ะ
ก็มีถุงกุ๊บก๊อบแก๊บเนี่ยค่ะลอยมาค่ะข้างในมีธูปเทียนแล้วก็ไม้ขีดไฟด้วย
อา เฮ้ย
อืมจ้ะ
ค
เฮ้ยอันนี้มันเป็นไปได้ไงอะ
เออ
อไม่เปียกด้วยนะคือพี่บินก็ตกใจมากก็คือแบบว่าเฮ้ยมีคนแกล้งหรือเปล่าทำลอยมาปรากฏตรงนั้นไม่มีคน
อ้อ ค่ะ
มันเกินเรื่อง
เลย
อืม
บังเอิญไปแล้วนะ
แล้วปรากฏว่าพี่บินก็เลยจุดธูปจุดเทียนเนี่ยอธิษฐานขอบอกว่าให้ลูกกลับมามีที่ยืนในวงการบันเทิง
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชมหลังจากนั้นพี่ปื๊ดจำได้ไหม
อืม
อ้อ
ผู้กำกับดังเนี่ยค่ะโทรมาชวนเลยบอกว่าบินไปเล่นหนังบางระจันให้พี่หน่อย
ค่ะ
เนี่ยเหรออ๋อนี่ไงๆๆ
โอ้ นี่ไงก็คือบทนี้เลยคุณผู้ชมหลังจากนั้นแหละค่ะพี่บินก็กลับมาดังค่ะ
อ้อ
ค่ะ
มีชื่อเสียงมากมายนะคะรวมไปถึงได้มาเป็นผู้กำกับแล้วก็ผู้สร้างหนังด้วยคุณผู้ชม
อืม
และด้วยแรงรักแรงศรัทธาที่มีต่อแม่ฮันนี่ค่ะทุกครั้งที่พี่บินมาจังหวัดศรีสะเกษก็จะมาไหว้ศาลแห่งนี้เป็นประจำค่ะโดยถึงแม้ครั้งนี้นะคะไม่ได้มากับพี่ไทยนะคะแฝดคนน้องค่ะแต่พี่บินก็ไม่ลืมฝากใจมาให้
อืม
แฝดน้องไทยเอกพันธ์ไหว้ศาลแม่ฮันนี่แทนแล้วคุณผู้ชมมันมีแบบนี้ค่ะพี่ไทยเล่าให้ฟังว่าแกก็ไปแจกข้าวของชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะแล้วปรากฏก็ผ่านระหว่างทางปรากฏว่าคุณผู้ชมไม่ทันลงจากรถได้กลิ่นหอมบางอย่าง
ค่ะ
อ้าว
นะคะพอเดินเข้าไปจะไปถึงศาลแล้วได้ยินเสียงเพลงของแม่ฮันนี่คือชาวบ้านเขาเปิดอยู่แล้วเขาก็ลำฟ้อนไปเป็นรับถวายค่ะ
อา
จู่ๆค่ะมือไม้ของพี่ไทยเอกพันธ์ก็ยกขึ้นร่ายรำด้วยกันอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวไปดูช็อตนั้นแล้วก็ไปฟังสัมภาษณ์สักเล็กน้อยเลยค่ะ
เออ ฟ้อนให้เจ้าแม่ เพลงหนึ่งเลยน้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่รำจนจบเพลง
โอ้เลิศ
แล้วไม่รู้รำสวยได้ยังไงชาวบ้านบอกโอ้ยทำไมรำสวยทำไมรำเก่งทำไมรำได้
อ๋อ
รำจนกระทั่งจบเพลงอ่ะ
ค่ะ
แปลกมากเลย
นะคะก็เป็นความเชื่อของพี่ไทยไปค่ะ
อืม
หลังจากรำเสร็จค่ะพี่ไทยก็ขึ้นไปบนศาลาค่ะกราบไหว้บอกแม่ฮันนี่และที่สำคัญค่ะเอาผ้าขาวม้าสีแดงนี่
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เลยนะคะที่ได้มาจากชาวบ้านค่ะมาผูกเอาไว้ค่ะเขาบอกว่าจะได้มั่นคงเป็นความเชื่อแบบนั้นละค่ะพร้อมกับบอกในใจนะคะว่าพอลงจากศาลาไปเนี่ยขอให้ลูกได้เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคจุดเลขธูปแล้วก็ล้วงไหเอาตัวเลขมาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐ
อ๋อ อืม โอ้โฮขอบคุณมาก
บอกแบบนี้เลยคุณผู้ชมบอกเลยช็อตนี้ถ้ารักกันจริงห้ามพลาดนะคะเพราะว่าพี่ไทยเอกพันธ์บอกว่าปีใหม่นี้ใครดูอยู่ตอนนี้เลย
อืม
อืม
อาจจะเฮงๆปังๆได้รับโชคเป็นของขวัญถูกลอตเตอรี่รับปีใหม่ก็ได้อย่ารอช้าไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ล้วงไหขึ้นมาปุ๊บเป็นเลข6จุดธูปเลขแรกเลยที่เห็นตัวเลขคือเลข6และเลขตรงกลางของธูปก็คือเลข
ค่ะ เลข 7
7และสุดท้ายคือเลข5 6 7 5แต่พี่ล้วงไหเนี่ย6
5 อ๋อ
8ฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐทุกๆท่านนะครับ
ค่ะ
ถ้าเชื่อและศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมคิดว่า ท่าน ไปขอในสิ่งที่เป็นไปได้ขอให้ตั้งใจไปศรัทธาและขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับกับตัวเลขที่ผมบอกไป
ค่ะ
นี่
แน่นอนยกมือสาธุได้เลยค่ะ
แล้วแกยิ้มหวานด้วยนะ
สาธุ
ถูกต้อง
เออ
อ้าวโอ้โฮ
สรุปอีกครั้งค่ะตัวเลขที่พี่ไทยล้วงจากไหได้ก็คือ
ค่ะ อ้อ
นี่
826และเลขธูปนะคะที่จุดไปเมื่อวานนี้ก็คือ675
นี่ไง
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมตอนที่ดิฉันสัมภาษณ์อ่ะ
อืม
พี่ไทยแกจำเลขผิด
อืม
แกจำเลข2เป็นเลข
อืม
อ้า
หรือว่า
9
ว
จริงๆลองดูนะคะตอนที่แบบล้วงมานะคะล้วงแบบโชว์ตัวเลขอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ ได้เลขหนึ่งบอกอีกเลขหนึ่ง
ค่ะ
นะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องของความเชื่อแต่ถ้าปีใหม่ใครแวะไปแถวศรีสะเกษก็ไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่ได้
ค่ะ จ้ะ
ใช่ค่ะ
หนูเชื่อแม่นะคะแม่ขาโอ๊ยงวดนี้
อืมเนี่ยคนศรีสะเกษอะเราอะขวัญอะ
ค่ะ
เออ 862 862 เออ
แวะเวียนนะ เออ